ต่อไปก็จะเป็นกราฟเชื่อมโยง กราฟเชื่อมโยงก็คือกราฟที่สมมติว่าเราเลือกจุด วี หนึ่ง กับ วี สอง กับ วี สาม มันก็จะต้องเชื่อมถึงกัน อย่างอันนี้มันก็เชื่อมถึงกัน คือมันต้องเชื่อมถึงกันหมด ถ้าสมมติเราลองเอา สี่ กับ หก มันก็สามารถเชื่อมถึงกัน ก็คือไปหากันได้ อันนี้ก็คือกราฟเชื่อมโยง แต่อันเนี้ยก็คือเรียกว่ากราฟที่ไม่เชื่อมโยง แต่กราฟที่ไม่เชื่อมโยงเนี่ยเราจะเรียกแต่ละส่วนว่าส่วนประกอบ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบที่หนึ่ง ส่วนประกอบที่สอง ส่วนประกอบที่สาม โดยที่เราจะต้องบอกให้ได้ว่าแต่ละส่วนประกอบอ่ะ อันนี้เนาะ เขาก็จะบอกว่ามีจุดยอดทั้งหมดสามจุด ส่วนแรก แล้วก็มีเส้นเชื่อมทั้งหมดสองเส้นเชื่อม ก็คือเส้นเชื่อมนี้กับเส้นเชื่อมนี้ อันนี้เป็นจุด วี สี่ ไม่มีเส้นเชื่อมก็ใส่แบบนี้ อันนี้มีสี่จุดยอด สี่เส้นเชื่อม ก็จะมีเส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น B ส่วน C ก็คือไม่ใช่กราฟเชื่อมโยงเนาะ เพราะว่ามันมี หนึ่ง สอง สาม มีสามส่วนประกอบเหมือนกัน แบบนี้ มันแยกออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ มันก็คือรูปเดียวกัน ประมาณนี้ ทีนี้วงจรออยเลอร์ วงจรออยเลอร์คือรอยเดินที่ผ่านทุกเส้น
เอาโทมัส
โดยที่เขาเรียกว่าอะไรอะ วงจรอะเนาะ มันก็จะต้องเกิดและจบในจุดจุดเดียวกัน
อยู่ชั้นห้า
แต่ถ้าเป็นรอยเดินก็คือ
เอ่อไม่มีใครอยู่เลยอยู่แค่เฟิร์สแล้วก็
เป็น รอยเดินจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น เขาเรียกว่าเส้นที่สามารถผ่านได้ทุกเส้นอะ อันนั้นเรียกรอยเดิน รอยเดินออยเลอร์
พูดถึงห้อง
อย่างอันเนี้ยก็อย่างของ จี หนึ่ง ใช่ไหม จี หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มที่จุด A แล้วมันมาจบที่เดิม อย่างเงี้ยเรียกว่าวงจร ต่อให้เราเริ่มจุด B มันก็จะมาจบที่เดิม อย่างเงี้ยเรียกวงจร เห็นปะ เราเริ่มที่จุดไหน มันไปจบที่จุดเดิม อย่างเงี้ยเรียกวงจรออยเลอร์ ต่อไป อันนี้ไม่ต้องไปสนใจกันนะ อ่า รอยเดิน รอยเดินคือเดินครบทุกเส้น แบบที่ห้าม ห้าม เขาเรียกว่าอะไร ห้ามเดินทับ เนี่ย อย่างเงี้ย อันเนี้ยเรียกรอยเดิน รอยเดินคือเดินครบทุกเส้นโดยที่ไม่ ไม่ทับรอยเดินกัน แต่ว่าสามารถเดินครบทุกเส้นได้ อันนี้เรียกรอยเดินออยเลอร์ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบรูปมันไม่ได้มีแค่เนี้ย เพราะว่ารูปจริงๆมันจะมีเยอะมากเนาะ มันอาจจะมีแบบหลายจุดยอดอะไรเงี้ย มันก็จะมีทฤษฎีที่เขาบอกว่าถ้าเป็นวงจรออยเลอร์ มันจะเป็นจุดคู่ทั้งหมด อย่างเราลองกลับไปดูโจทย์เก่าอันนี้ใช่ไหม เห็นปะ เราจะสังเกตเห็นว่าดีกรีของอันที่เป็นวงจรออยเลอร์ ดีกรีจะเป็นเลขคู่ อันเนี้ยเราสามารถนับดีกรีแล้วก็บอกได้ว่ามันเป็นวงจรออยเลอร์ เหมือนกัน อันนี้รอยเดิน รอย รอยเดินออยเลอร์เนาะ เขาให้ข้อสังเกตว่า กราฟเชื่อมโยงที่มีสองจุดเท่านั้น มันจะมีกราฟ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ากราฟเชื่อมโยงที่มีจุด ที่มีสองจุดเท่านั้น ที่เป็นดีกรีเป็นเลขคี่ อันนั้นอะคือรอยเดิน เราจะสังเกตได้ว่า อ่ะ อย่างอันนี้ใช่ไหม เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเลขคี่สองจุด เราก็สามารถสรุปได้เลยว่าจากทฤษฎีอ่ะมันมีเลขคี่สองจุด เท่ากับว่ามันเป็นรอยเดิน อันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่เราสามารถแบบนับแล้วก็จะรู้ได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งลากอย่างเงี้ย ก็ใช้ทฤษฎีก็ได้ ใช้ทฤษฎีน่าจะง่ายกว่า คือดีกรีมันคือเส้นที่อยู่กับจุดนั้นเนาะ อย่างดีกรี A ก็คือมีสองดีกรี ดีกรี B ก็มีสองดีกรี E ก็จะมีเส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ก็จะมีสี่ สอนไปแล้วนะเนี่ย ประมาณนี้ ลองดูอันนี้ก็ได้ว่ามันเป็นแบบไหน ลองไปดูกันละกัน อันนี้